สวัสดีครับ ทุกลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับ มื้อนี้ก็นะครับ พาพี่น้องเฮามาหลกผักไปขายพุ้นนะ เอาทั้งงามๆ พุ้นนะดู ไปพุ้น อันนี้จะเฝ้า อันนี้รุ่นน้อง
อันไหนหม่องแก่แล้ว
กะเบิ่งหม่องมันงามแหมพุ้นนะ ข้างหน้ามึง
เบิดเลยแหม
บ่ หม่องต้นที่มันยาวๆ น่ะ
มันงามไปเบิดแหม
อันนี้เบบีมัน
เบบีมัน เราต้องดูส่วนที่มันพุ่นๆ อ้วนไปเอาหม่องดอนมัน
นี่ก็สิแก่แล้วเด้ มันเป็นขอขึ้น
เขียวหลายแล้วนะ ตรงนี้
อ่อนบ่
แหมเขียวหลายเลย
นั่นน่ะ เออ ล่ะ ข้างหน้า ข้างหน้ามึงล่ะ มันหด บ่แม่นสายบัว เฮ็ดคือเฮ็ดอ่องตองอยู่แท้
เปียกเลย
โอ้ย ลกบ่เปียก มันลกง่าย แต่มันดินบ่เกาะตัวมัน
มันงาม
เอา
ไปกินกับขนมเส้น
ไปเอากวางตุ้ง
ตุ้งทางไหนน่ะ
ข้างหน้า ข้างหลังเจ้านั่นนะ ปาด แล้วดอกหอมอยู่หั่นก็ต้องไปเอาเด้วันนั้นนะ งาม
โลก็ยังง่ายอะไรตอน มันงามหลายเนาะ
แม่น เบิ่ง
เอาแม่นหมดแล้ว
ให้ดู ให้ดู เบิ่งให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำดู
เอาเลย
โคตร โคตร เอาเป็นดอนไปเลยเด้อดู
งามไปหมดเนาะ
ลกเป็นโซนก็ได้อ้วน ก็หาเอาบักจกมาฟื้นเอาอ้วน บ่ได้ไถเด้อนี่ เดี๋ยวฟื้นๆ เอา เพราะมันมีอัน
แต่ว่า โอ้ ผักชีคือหวานดีแท้วะ
หวานอีหลีเด้ อันคือหวานเบา
ไปหมู่
แปลกอีหลีว่ะ คือหวาน มันหวานย้อนหยังหือ
หวานน้ำปูปลูก
โอ้ย เสียงแต่ดอนนี่แหละอ้วน ทางนี้มันหน่อย เล็ก มันเล็กเบบีอยู่
สิแก่แล้ว
ให้มันแก่โลด มันเป็นดอกโลด เฮ็ดเป็นดอน ให้เราดูเอาละ
งามหลาย
งามแฮงเนาะ มึงพี่น้อง ถ้าหน้าแล้งก็ต้อง น่าจะพิจารณาพื้นที่ หน้าแล้งก็ปลูกได้ครับ แต่ว่าเราก็ต้องดูแลดีๆ จักหน่อย แพงเด้อหน้าแล้ง หน้าหนาวมันถูก เป็นจั่งใดดู คือบ่ เป็นตา คือเฮ็ดงานไฟฟ้าบ่
อ๋อ ต้องใช้สมาธิ
เออ ต้องใช้สมาธิจักหน่อย คือไปปีนเสาไฟบ่ซั่นดอก เอาไป
อันนั้นต้องใช้สติ
สติ
ใช้สมาธิ
เออ เออ สมาธิ
ใช้สติ ต้องมีสติตลอด
ไป มาผักชีลาว
ชีลาว กินกับเฮ็ดน้ำยาอีกไง มื้อนั้นไปกินคาบเดียวเลยเว้ย
เนี่ย
มาเอาไปกิน
มาผักชีลาว อ้วน โอ้ย <laughs> ตาย เปิดมันคืองามกว่าเสียนะเบิ่งน่ะ ผู้ใดมาลกนี่นะ ไม่ผู้ใดมาลกนี่
ก็บังหันดีให้พ่อใหญ่
โอ้
พ่อใหญ่บอกว่าอยู่บ้านเราก็มี เราอยากได้จะแต่งเท่านั้นล่ะอีหลี แล้วบ้านเขาก็มีอยู่แล้ว บ่อึดคือกัน
ลก เหนียว เอาใจมันถืกต้นไม้ไหม เฮาเคาะลงนี่แม่นจะไปเคาะใส่อันนั้นไหมอ้วน เคาะจังซี่ เห็นบ่น่ะ เห็นบ่ สู้ยืนเบิ่งโลด
เออ ได้อยู่
เดี๋ยวสิเราค่อยเบิ่ง บ่ เนี่ย เคาะลงที่ตัวพี่น้อง
งามไปเบิดโลด อ่อนใดก็คือเก่าล่ะ
บ่งามแต่คนปลูกพี่น้อง
เอาคือว่าซั่น
คนปลูกบ่งาม
ปลูกก็งาม
เบิ่งแปลงเบิ่งคนปลูกพี่น้อง ผักชีมันต้องให้เขาหลายๆจักหน่อย เอา ดู บ่โพสต์ขายนี่ดู ไฟฟ้าเพิ่นบ่สั่งอยู่ ผักปลอดสารหวานเจี๊ยบเลยนะเนี่ย เมื่อคืนได้กินบ่ ที่หน้าลกไปน่ะ หวานเจี๊ยบเลยแหละ หญ้าแทบจะบ่มีอะ เอา แม่ใหญ่บ้านนั่นก็ได้
เอ้า มันขึ้นมาไงอีหยังตัวนี้
นี่บ่ต้องลกหลาย ลกทีละน้อยดินมันก็บ่ก่อหลาย เฮาเอาแกบดะขาวเลยพี่น้องเห็นบ่
นี่ซิดออกแล้ว
เออ คืองามคักแท้ ซิดลงดินแหม
ซิดออก ซิดออก
เออ มันค่อยบ่ถืกใบมัน เออ นี่นะ
ไปได้ล่างนี่นะ
เบิดไป แปลงพุ่นก็ขึ้นอยู่แม่นบ่ เฮาก็บ่แปลงกันหมูมันอ้วน
บ่งามนี่
หมูมันเป็นดอกนะ
ขิงน่ะ ปล่อยเอา
โอ้ ปล่อยเอาแนว
แนวมัน หลายกัน
เขาก็มัด 10 บาท 10 บาทนั่นแหละ เท่าใดก็ว่าไป งามแฮงคัก ยามเช้าถืกหมอก
ขาวจาก
แม่น เบิ่งในกล้องเนาะ ขาวจากผากอยู่นะ เอา แล้วเอามีดไปแล้วสิ จะฟ้าวเอามีดไปเด้อ
ตัดกวางตุ้งอีกเด้ มีดนะ
พอละ
แล้วหลายเลยดิ
พอละ พอละ
ไปเบิ่งกวางตุ้ง ไปเบิ่งกวางตุ้ง อยู่หลังบ้านก็มีมันดิกวางตุ้ง
แม่น
แตงโมอ่อนก็เริ่มสิวายแล้วก็สิได้ไถ ดู บ่อยากกินหวานบ่ เอาไปโชว์ดูนั่นน่ะ
มันลูกใดมันนั่นเนาะ ข้อยเห็นแล้ว แต่บ่รู้ว่าลูกใดมัน
เออ นั่นละ นั่นละ ผิวมันได้แล้ว ไปเอามาปาดกินด้วย นั่นละ ก็เอาข้ามไป เหี่ยเบิด เหี่ยเบิด โอ้โห เบิ่ง เบิ่ง
มันหล่นตานะ
ว่า
เอาดอก ยางจะเอาดอกหอมกันนะ
เบิ่งยายอ้วนตัดนะ โอ้ยเนาะ เอามาใหม่ ตัดบ่จำนะ ว่า ตัดจำๆจะไปเอามามีดมาไหมดู ครับพี่น้องอันนี้ก็กวางตุ้ง ไปตัดเทิงๆพุ่นเว้ย เอามีดมา พาเบิ่งดู ตัดกวางตุ้งเขาต้องตัดลงลึกจักหน่อยพี่น้อง นะครับ เขาจะได้ลูกมัน พร้อมนะครับ ตัดสูงไปหน่อย เดี๋ยวหน้าตัดดิ่ง ตัดสูง พี่น้อง เอาปาดดูมันสูงโพด ปาดประมาณเอาเนี่ยมันลงอีกจักหน่อย นี่นะ เออนะเออนี่อีก อ๋อนั่นแหละ เนี่ยดู เพีย นี่นะ ก็จะปาดออก อันนี้ครับผักกาดมือกบครับ หอมได้ปะวัน เดี๋ยวไปเบื้องหลังบ้านกันต่อครับ คะน้าเขาไม่ต้องเก็บเป็นบ่ คะน้าพร้อมกวางตุ้ง ไปหลังบ้านต่อไปสินี่ หลังบ้านก็มีอยู่ ไปเขาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ ครับพี่น้องคอยติดตามเบิ่งกันนะครับน้องเอากะมาหลังบ้านกันต่อนะครับอันนั้นก็ เบี้ย ไอ้ โหระพา สลัด เบี้ยไผ่ตู้เฮาหอดใส่แล้ว ใกล้นี่เนียบเราจะอ้วนนี่ โอ้ยแสดงว่าปล่อยน้ำทิ้งไว้เด้อนี่ เอาบัวไหมวัน นี่นะห้อยน้ำมันทางตัวนี้
โอ้มันนั่นเอาใส่มันนั่นสายยางตกใส่
เอาบัวมันโอ้ยเบี้ย
เป็นยางแห้งกะ
แห้งหน่อยอยู่
มันก็โง่หัวขึ้นได้
ผักซีนั่นคือเลี้ยงไอ้แม่เด่น
บ่ถือปุ๋ย มันไม่ใส่ปุ๋ย เอาปุ๋ยหว่านก็เซา
มีบงกัดกวางตุ้งเขาด้วยนี่ โอ้ยบ่แม่นเว้ยมันแตกไหมเนาะ นี่ครับพี่น้องถ้าเขาตัด มันก็สิแตกให้เฮาจั่งซี้นะครับพี่น้องเห็นบ่ เนี่ย ตัด แต่มันก็เฮาลีเอาก็ได้นะครับนี่ บ่ลีก็เอามีดกรีดเอานะครับ อันนี้ก็น่าจะเฮ็ดเป็นแปลงกัน แปลงให้อ้วน อันนี้เฮ็ดแปลงหยังก็อ้ายลืม แปลงอัน แปลงผักอีตู่ ผักอีตู่มันต้องอยู่กับมัน ตลอดมันจังสิได้ขายตลอด เปิดว่าบ่อ้วนว่าบ่
ไว้จ้ะ
คนน่ะ ว่าคือคนเล่นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องซอยนี่
มันคือใหญ่คักแท้เอามันใหญ่เลยพี่น้อง ได้แนวอยู่ดอกนะครับนี่ บางอันก็บ่แตกบางอันก็แตก ใบมันก็นะครับ เด็ดไปลวกไปหยังก็ได้ดอก ลีเอานะครับ เขาต้องเบิ่งไกลๆตัวดอกขาวอ้วน นี่นะอันนี้เอาดอกสิ อ้วน มันขิงนะ
เอาดอกมันน้ำกิน
ขิง นะครับ เนี่ยหัวใหญ่ บางอันก็แตกบางอันก็บ่แตก เห็นบ่ดอกอ่ะเห็นบ่ เลี้ยงดีๆให้เห็นหลายอยู่ด้วยนี่
ทั้งนั้นบ่เห็น
<laughs> เลี้ยงดีๆนะ
มันคือกันไปเบิดเอาโลดเนาะ
ว่าแต่ของตาบ่ดีกับว่านี่ นี่เห็นบ่
นั่น ดอกบักใหญ่
เลี้ยงได้ดีเลยว่ะ
นะ
เห็นอยู่นี่ดิ
ไม่กลางอีกโอ๊ย
ผัดแซ่บๆเลย
บักอ้วนอ้วนเด้
อันนั้นสัตว์เรียบเลยลูกโต อันนั้นเล็ดโดมาแล้วบ่อันอยู่เปียง
เล็ดมาแล้ว
สังหลางเถอะขาว
หมดไป
คิดว่าเดี๋ยวมันก็เห็นเอง
แล้ว
สลัดดิจนว่าก็เต็มนี่ทุกวันนี้มันอ่อนอยู่ มันนี่แตกเต็มพื้นดินเบิดเลยสลัด
มันขาวอีกจัง
หัวเรื่องอย่างมันนี่
เรื่องหยัง
ปะเขียเทีย
เออ
โอ้ย
สิได้ขายอยู่
ก็สิไปเอานี่แหละเขาเก็บบ่เอานั่นอีกเด้อ
วางไว้ท่าน
เอานี่บ่นี่
เอาแล้ว
เอาจังได๋คือขาวจุกโพกอยู่นี่ โอ้ย
บ่เห็น
ไปบ่สุดกับว่านี่
เอามันเดี๋ยวบ่เห็นเด้
พี่นะ
แต่ต้นหนาต้นตามันบ่เห็น
นี่นะอ้วน
หัวคือหยัง
เปิดบ่หน่อยเนี่ย
มันบ่เห็น
ตาบ่ดีพี่น้องมันตาบ่ดีแล้วเบิ่งทรงแล้ว มันเอาผัวตัวหน่อยตาบ่ดีดอกพี่น้อง พี่เห็นบ่
ถึงทั้งขอบ
ว้ายเอเลี่ยอยู่ หอมหอมดอก มันสิไว้ง่ายบ่เนี่ย นวด
ถึง
บ่ไว้ง่ายเด้เนาะ
ใบมันแห้งไปแล้ว
จังไว้
คือจะใส่ไว้อะไร
นั่นน่ะ ตัวหนานั่นน่ะเออละ โอ้ย <coughs> อันใด
นี่นะ
ท่านก็เอามันโลด ไหน
ทางไหน สองอัน
บ่ทันได้มาได้ตัดนะ
สามอันนี่อยู่ขานี่
เดี๋ยวว่าบักเขียเขีย เปิดไป
นั่นนะ
ไป
เบิดละแค่นี้
มื้ออื่นเขาเก็บ มื้อหลังเขาเก็บ แล้วบักเขียเขียตัวเฮามาทีนี้ บรรยากาศ อันนี้ก็บักพริกขาวบ่พี่น้อง ไหลตายต้นหนึ่งไหม โอ้ย เสียดาย ไหลตายได้จังไดนะครับพี่น้อง มันที่หน่วยขาวเสีย บ่ ที่เขาเจ้าเอาไปย่างกินกับอันก๋วยเตี๋ยวเห็นไหมนะครับ นะ กินกับก๋วยเตี๋ยวนะ หลายต้น แล้วก็ปลูกแซมอีกนะครับ มันไหลเนี่ย เสียดาย เนี่ยพี่น้อง ขาวจกปลูกดีๆเลย อันนี้ก็จะได้เอาออกใส่กระถาง บ่ใส่กระถางก็ต้องใส่ติดแปลงนะพี่น้อง ไปขึ้นฉ่ายนะครับ ถ้าบ่แม่นร้านก๋วยเตี๋ยวมันบ่ค่อยได้กินดอกพี่น้อง ต้องออกไปเอานะครับ ตลาดพันธุ์ผักอีตู่ อันนี้ก็คิดว่าสิปลูกผักอีตู่เลยพี่น้อง ปลูกแล้วก็เฮ็ดเป็นนานไว้ ผักอีตู่ขาดตลาด แทบบ่มีขายเลย ต้นมันปลูเป็นไงบ้าง มันปลู ต้นมันปลูนะครับ ยอดอ่อนๆ เคียเคีย เริ่มเก็บบักเคียเคียบ้างนะครับ เดี๋ยวที่กลับไปเก็บบักเคียเคียอีกก่อน ครับ อยู่ข้างนอกละ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอา แม่เบี้ยผักอีตู่ ผมบานเบี้ยผักอีตู่ไว้ เนี่ย ยอดมันปูพี่น้องเบิ่ง เบี้ย มันแตกอะ กินได้นะครับ ผักอีตู่หายากครับ ปีนี้ ผักอีตู่ ต้นมันปู เนี่ยผมหว่านเบี้ยไว้นะครับ พี่น้องเนาะ จั่งคอยติดตามเบิ่งคลิปหน้ากันนะครับผม